ผมจะนับถอยหลังนะครับ 1 2 เริ่มครับ
ครับผมก่อนอื่นผมจะชวนมาเล่นเกมแบบว่าเป็นหมู่คณะกันครับเกมที่เล่นเป็นหมู่คณะนั้นเราไม่ได้เล่นกันหน้าจอครับเรากางบอร์ดเกมมาเล่น เวลาเราไปเที่ยวกับเพื่อนๆเราสามารถพกเกมมาเล่นได้อย่างง่ายๆโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาทีวีเครื่องเล่นเกมใดๆเลยเพียงแต่พกมากล่องเดียวครับบอร์ดเกมของเราชื่อเกม Sphere World ซึ่งเป็นเรื่องราวของพระเอกผู้กอบกู้โลกก็คือเกมทั่วๆไปนะพระเอกก็ต้องกู้โลกอยู่แล้วนะครับ เรื่องราวของเขาจะถูกบันทึกอยู่ในหนังสือแห่งประวัติแต่ว่าทุกคนนั้นก็เล่นเป็นตัวพระเอกเหมือนกัน ดังนั้นเราจะต้องมาแย่งชิงกันว่าใครคือ ตัวจริงของโลกที่คู่ขนานกัน4โลกในนี้ให้ได้ผู้เล่นนั้นจริงๆ4คนนี่คือสูงสุดแล้วครับจะมีพระเอกอยู่2คนก็ได้ ผ่านตัวเดิน ที่จะมีตำแหน่งให้เดินนะครับตามจุดต่างๆที่ การทอยลูกเต๋าจะไปถึง นี่ครับ และ ก่อนอื่นนั้นเราจะได้รับการ์ดที่เป็นการ์ดพลังค่าเวทมนต์ต่างๆนั้นแบ่งๆกันไปโดยการจั่วนะครับ แล้วก็ เงินสำหรับใช้ในการเดินทาง รวมทั้งอีเวนต์ต่างๆที่จะถูกบันทึกอยู่ในหนังสือเล่มนี้ เมื่อเราได้ตัวเดินเนี่ยเดินไปถึงจุด ที่กำหนดในการ์ดนี้บอร์ดนี้ก็จะมี monster อยู่ตามตำแหน่งนั้นนะครับเมื่อลงไปถึงตรงนั้นเราจะต้องกำจัด monster ตรงนั้นให้ได้ และสร้าง ที่พักแหมฟังดูคล้ายๆเกมเศรษฐีนะครับแต่มันบวกการ์ดเกมเข้าไปด้วย เพื่อที่จะเติม HP ของเรา และเมื่อใคร ที่เป็นตัวอื่นนะครับผู้เล่นคนอื่นมาเดินอยู่ในพื้นที่ของเรานั้น เราก็สามารถที่จะโจมตีเขาได้ด้วย monster card ของเราหรือเก็บตังค์เขาได้ค่าพลังซึ่งจริงๆแล้ว เราสามารถที่จะดึงตัว เงินของเขาแล้วก็พลังของเขามาเพื่อที่จะสุดท้ายแล้ว เมื่อเราเก็บสะสมพลังงานได้เต็มที่นั้นเราจะต้องเดินทางไปเพื่อปราบบอสซึ่งเราทุกคนมีหน้าที่ที่จะต้องกู้โลกแต่ก่อนจะกู้โลกเราต้องจัดการกันเองให้ได้ก่อน ก็คือจะต้องเหลือคนเดียวเท่านั้นที่จะกู้โลกนี้ได้สำเร็จ เกมของเรานะครับเล่นกันง่ายๆแล้วก็กติกาไม่ซับซ้อนอะไรทุกอย่างก็จะถูกบันทึกไว้ในหนังสือชีวประวัติของพระเอกที่จะมีแถมไว้ให้นะครับ การผลิตนี้แสนจะง่ายดายนะครับแค่เปิดลงพิมพ์ก็ทำได้แล้วครับไม่ต้องใช้พัฒนาซอฟต์แวร์อะไรมากมายรวมหัวกันคิด สร้างเกมให้สนุกสนานขึ้นมานะครับต้นทุนการผลิตไม่แพงขายกันในราคา145 บาทบวกหนังสือจะทุกแพงกว่า เกมเศรษฐีทั่วไปเล็กน้อยครับเพราะบวกหนังสือประวัติกับการ์ดด้วย option เรามีเพียบครับขอให้เล่นเกมกันได้สนุกกับเพื่อนๆนะครับขอบคุณมากครับ
โอ้โหนะคะ present ไม่คล่องได้เลยค่ะ
ครับและนี่คือแพงพวยกับนุ้ยครับ
เรียนเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
เชิญด้านหน้าได้เลยครับโหเป็นการนำเสนอบอร์ดเกมนะครับแปลกใหม่ดี
นะคะทั้งสองท่านเลยค่ะ เรียกได้ว่าเตรียมพร้อมมาดีรวดเร็วมากๆเลยทีเดียว
ครับผมด้านหน้าครับ
ฟังคอมเมนต์นะคะจากคณะกรรมการเลยค่ะ เรียนเชิญคุณสิทธิชัยค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีครับ ผมคิดว่าทีมนี้เป็นทีมที่เข้าใจคำว่าเกมได้ดีที่สุด เพราะสิ่งที่ present ก็คือวิธีการเล่นเกม ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญ ติดอยู่นิดเดียวน่าจะใส่ powerpoint นิดนึง จะได้ present ให้เข้าใจมากขึ้น ง่ายสุดนะครับ ถ้าตอนนี้เตรียมไม่ทัน ถ้าเป็นผมนะ เอากล้องมือถือถ่าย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 ที่เราทำมาแล้วใส่ powerpoint มันจะง่ายขึ้นครับผมครับ
ค่ะได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ท่านต่อไปค่ะเรียนเชิญคุณปัณณิชาค่ะ
ครับเรียนเชิญครับ
นะคะ
ก็ถือว่าเป็น present ที่ดีนะคะ คือมาถึงก็เข้าใจเลยว่าเกมเป็นยังไงเล่นยังไง แต่ก็อย่างที่พี่แบงค์ comment ไปก่อนหน้านี้ว่า น่าจะมีเป็นรูปแบบ Presentation นิดนึงที่จะได้เห็นภาพมากขึ้นค่ะ
ได้
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะโอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับ นะครับผมก็ต้อง ขอบคุณทีมแพงพวยกับนุ้ยด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ